สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่น TECHNOFARM ทำการเกษตรให้เป็นเรื่องยากนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกกะเพราต้นเดียวกันนี่ปลูกเอาไว้กินในบ้านนะครับ จริงๆผมมีกะเพราอยู่แล้วล่ะ3ต้น แต่ตอนนี้อยากจะเอามา modify ให้ผลผลิตมันดีหน่อยนะใช้มีดสไปเดโก้ ตัดมันนะฮะตัดรากด้านล่างมันออก เราจะย้ายมันไปลงกระถางใหม่นะครับ ที่เรา จะทำการ set up กันวันนี้นะฮะใครสนใจเรื่องการเกษตรอยากลองทำดูลองทำได้ครับสนุกสนุก แล้วเราได้ใบกะเพรามาผัดกะเพรากินด้วยประหยัดนะฮะยุคนี้ ถ้าเราประหยัดได้ก็ประหยัดเงินได้ครับ เวลาไปตะลงตลาดจะได้ไม่ต้องซื้อกะเพรามากินอีกนะครับ หลังจากที่เราเงี้ยมันขึ้นมาแล้วเราก็จะล้างมันออกนะครับ ล้างดินออก ล้างทำไมอะครู ก็กูอยากล้างอะ ล้างให้รากมันขาวๆอะเอาดินออก เราล้างเราเอาดินออกก่อน แล้วเราดูปริมาณรากของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเร่งรากมันนะฮะรากแค่นี้ยังไม่พอใจต้องการรากที่มันเยอะกว่านี้เพื่อการเจริญเติบโตที่บึ้มบั่ม นี่เราล้างก่อน ล้างให้รากมันขาวประมาณนี้นะครับ ดูว่ารากมันยาวสักแค่ไหนแล้ว ต้นขนาดนี้รากไม่ยาวครับทีนี้เราจะทำการเร่งราก วิธีเร่งรากไม่ยากครับ เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้ ในนี้มันมีวิตามินอยู่ เวลาเรากินเสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำหยอดเข้าไปครับไอ้วิตามินเนี่ยมันก็อยู่ข้างในรากมันก็จะซึมวิตามินแล้วก็จะเร่งรากออกมาได้เยอะมากขึ้นนะครับ เราเอารากทั้งหมดยัดลงไปในขวดฮะ ค่อยๆยัดนะครับไอ้ขวดที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นขวดเล็กนะครับอาจจะใส่ยากนิดนึงแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ใส่ง่าย นะครับค่อยๆใส่มันลงไป เข้าไปทั้งรากเลยในขวดนะผมใส่น้ำไว้แล้วนะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาลวดเล็กๆสักเส้นหนึ่งนะครับมาพันลำต้นกับคอขวดไว้ ไม่ให้มันจุ่มลงไปให้มัน fix ตำแหน่งเอาไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวพอรากมันจะ งอกเข้าไปเต็มขวดเลยครับ พอรากขาวๆที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยมันจะดูดซึมสารอาหารได้ดีมากนะฮะ เนี่ยเราก็มัดไว้แล้วเราก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับเดี๋ยวหลังนี้รากมันจะงอกออกมา และเราก็ทำการ เตรียมฮะเตรียมกระถางเดี๋ยวเรามาดูกัน กระถางที่เตรียมมาครับกระถางใหม่นะแล้วเราไปเอาเศษใบไม้มาใบไม้แถวนี้แหละจะใบเหลืองใบเขียวใบกรอบได้หมดได้หมดผมเจอปุ๊บผมก็เก็บผมก็จะเด็ดไอ้ใบเหลืองๆออกมานะฮะแล้วก็พวก ใบไม้เศษใบไม้หาได้ตามซอยฮะ ซอยใครก็มีใบไม้ฟรีนะครับ นี่แล้วเราเวลาเราไปเก็บแม่งเราดูดีด้วยเอ้ยโอ้โหลุงแม่งมาเก็บ ใบไม้เว้ยทำความสะอาดซอยเปล่าเฮียกูไปปลูกต้นไม้ <laughs> กูไม่ใช่คนดีขนาดนั้นแล้วก็เอาเศษอาหารที่เราเหลือในแต่ละวันนะครับ เศษอาหารเนี่ยจริงๆแล้วอะไรก็ได้นะขอให้มันเป็นอินทรีย์วัตถุอะ เนี่ยกะลงกะหล่ำ แก้วมังกรอะไรเนี่ยที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยถ้าขยะเราไม่เอามันไปทิ้งเราเอาปลูกต้นไม้มา เราก็ set up ต้นไม้ไว้หลังบ้านเลยเวลาเรากินข้าวเสร็จกินอะไรเสร็จเราก็เอาเศษอาหารน่ะไปโรยไว้ที่ขอบต้นไม้ แล้วเราก็เอาใบไม้ปิดทับอีกทีนึงครับ นี่ เศษใบไม้เก่าอ่ะ ตอนนี้เราจะทำ set up กระถางรอต้นกะเพราสักประมาณสักอาทิตย์ 1-2 อาทิตย์นะครับแล้วหลังจากนี้ผมจะเริ่มเติมสารอาหารลงไป แล้วก็เอาดินเก่าฮะนี่เน้นดินเก่านะไม่ต้องไปซื้อใหม่มาเนี่ยดินเก่าแงะออกมาไอ้ประเภทที่สารอาหารมันหมดแล้วเราก็เอามาเป็นมีเดียให้มันนะครับส่วนในสารอาหารใหม่ที่เพิ่งใส่เข้าไปเมื่อกี้ก็รอให้มันย่อยสลายก็พอดีกับกะเพราที่รากมันงอกออกมารอพอดีเลย ยากไหม ยากสิเราต้องทำให้มันวุ่นวายเข้าไว้จริงเราเอากะเพราลงเลยนะลงได้เลยนะแต่ไม่ฮะ มันไม่ใช่วิธีฮะมันไม่ใช่วิถี TECHNOFARM ไม่ใช่มันต้องยาก นี่หลังจากนั้นวิธี set up ของผมนะครับข้างล่างก็จะเป็นกระถางใบใหญ่กระถางตันนะ แล้วก็เอา กระถางอีก3อันมาลองไว้ถ้าน้ำมันท่วมก็จะระดับตูดเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับใน EP ต่อไปสวัสดีครับ